psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะอัปเดตทุกเรื่องค่ะที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียมวันจันทร์ถึงวันศุกร์สองทุ่มตรง
ค่ะ ค่ะ
และแปดโมงเช้านะคะ สามารถที่จะติดตามกันได้นะคะเรื่องราวต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าการบริการรวมถึงช่องรายการบนทีวีดาวเทียมนะคะ ว่าเออมีการขยับขยายนะคะ มีการเปลี่ยนแพลตฟอร์มยังไงบ้างเราจะมานำเสนอผ่านรายการของเราค่ะ
อืม
และวันนี้ค่ะน้องการมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกล่องของ
ค่ะ
True TV
ใช่ค่ะ
นะคะมาอัปเดตให้ทราบอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่ หลายๆคนอาจจะดูช่อง psi Channel ก็พอจะทราบแล้วแหละนะคะว่าหลังจากที่เปิดตัวบล็อกของ
ค่ะ
True TV ไปเนี่ยก็ได้รับกระแสการตอบรับอย่างดีมากนะคะและตอนนี้เนี่ยคนที่ติดตั้งจาน
ใช่
C band นะคะซึ่งเป็นจานใหญ่ตะข่ายของ
ค่ะ
psi ที่ขายไป สิบจุดห้า ล้านครัวเรือนเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะดูช่องคุณภาพของ True Vision ได้ถึง แปด ช่องเลยทีเดียว
อ๋อ
นะคะตรงนี้เนี่ยก็มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปแล้วด้วยนะคะและอีกก้าวหนึ่งสำคัญเนี่ยสำหรับสมาชิกของ
ค่ะ อืม
True เองนะคะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะคะสามารถที่จะดูช่องคุณภาพที่ปกติเนี่ยส่งที่ระบบ
ค่ะ
C band นะคะตอนนี้เนี่ยเขาจะสามารถชมได้ที่กล่องของ True Vision ได้เลย
ใช่ค่ะอืม
อืมสี่ช่องนะคะเขาจะมี ขึ้นเดือนตุลาวันที่หนึ่งตุลานะคะจากงานแถลงข่าวค่ะ
อืม ค่ะ อีกเร็ว ๆนี้
ก็ใช่ถ้ามีความคืบหน้ายังไงมีข่าวคราวยังไงเนี่ยเราก็จะมานำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้เนี่ยมีคำถามเข้ามาเนาะ
อืม เยอะมากก็
อืม และเป็นคำถามที่พบบ่อยเหลือเกินหลังจากที่เราออกตัว
ค่ะ
True TV ไป
ใช่
นะคะก็คือว่า เขาเอากล่อง psi True TV ไปติดตั้ง
ค่ะ
กับจานใบเดิมที่เราเคยนำเสนอไปเนี่ยแหละแต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าเขาเอาไปติดแล้วแล้วสัญญาณภาพมันไม่มา
ใช่ ค่ะ อาใช่ค่ะ
อืม
ก็จากที่เรามีการ อ่า คือเรียกว่าประชาสัมพันธ์ออกไปว่ากล่อง psi ทู tv เนี่ยใช้ได้กับจาน เค ยู ทุกสีทุกยี่ห้อเลย
ใช่
แล้วเราก็คือพอคนรับข่าวรับสารก็แบบทราบถ้างั้นก็ไปซื้อมาเลย ไปซื้อมาเองเลย แล้วก็เอาไปติดตั้งไปเสียบสายบางรายเนี่ยรับสัญญาณภาพไม่ได้ เราก็เลยมา อธิบายก็คือแนะนำ
ค่ะ
ให้ให้ฟังว่า คุณสมบัติของจานนะคะที่เป็นจาน
อือฮึ
เค ยู ทุกสีทุกยี่ห้อเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติยังไงที่จะสามารถที่จะทำให้ psi ทู tv เนี่ยรับสัญญาณภาพได้เป็นปกติ เริ่มจากนะคะเรื่องของการรับสัญญาณก่อนนะคะ
อืม
จานของที่บ้านของคุณนะคะอาจจะใช้มานานแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
อยากที่จะเปลี่ยนกล่องหรือว่าเครื่องเดิมเนี่ยมันเสียไปแล้วหรือกล่องไม่มีมีแต่จานนะคะก็ซื้อกล่อง
อือฮึ ค่ะ
psi ทู tv ไปติดพอเสียบสายปุ๊บนะคะที่บอกว่าไม่มีสัญญาณเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวจานเองเนี่ยเนื่องเนื่องจาก มันเก่าแล้วนะคะอาจจะมีการเคลื่อน
ค่ะ อือฮึ
ได้นะคะคือผิดตำแหน่งไปนิดนึงเนี่ยก็อาจจะทำให้สัญญาณเนี่ยมันน้อย
ค่ะ
แล้วก็เลยไม่สามารถที่จะ มีสัญญาณภาพเนี่ยได้นะคะ
อืม
แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งนะคะ จานบางสี บางสีเนี่ยอาจจะไปรับสัญญาณดาวเทียมที่ไม่ใช่ดาวเทียมไทยคมห้าก็ได้
อืม
นะอย่างเช่นดาวเทียม เอ็น เอส เอส หก นะคะหรือว่าดาวเทียม
ค่ะ
วีน่า แซด ก็ตาม
ค่ะ
นะ คือถ้าจานเนี่ยจะรองรับกับช่องรายการของ psi ทู tv จะต้องหันไปที่ดาวเทียมไทยคมห้าเท่านั้นนะคะ
อือฮึ
หรือจะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้โดยประมาณนั่นเองนะคะถ้าหันไปทิศอื่นเนี่ย
อือฮึ
อันนี้ไม่รองรับแน่
ค่ะ
นะคะ วิธีการแก้ไขก็คือการปรับหน้าจานนะอาจจะให้ช่างนะมาทำการปรับหน้าจานไปที่
อือฮึ
ดาวเทียมไทยคมห้า
อืม
จากนั้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะรับชมภาพได้นั่นเองค่ะก็ไม่ยากอืม
อืม ค่ะอย่างที่เราเคยให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะจานที่หลาย
ค่ะ
ๆ บ้านอาจจะใช้อยู่ก็คือจานที่เป็นสีส้ม
ค่ะ
นะคะ คือปกติเนี่ยเขาจะไปรับสัญญาณที่ดาวเทียม เอ็น เอ เอส หก ซึ่งมันอยู่คนละตำแหน่งกับดาวเทียมไทยคมห้านะคะ
อืม
หากว่าคุณบ้านนั้นนะคะ คุณลูกค้าบ้านนั้นต้องการที่จะซื้อบล็อกของ True tv ไปติดตั้ง คุณจะต้องให้เพื่อนช่างเนี่ยขึ้นไปปรับหน้าจานของคุณให้หมุนไปในทิศทางใหม่ นั่นก็คือทิศทางของดาวเทียมไทยคมห้า
ค่ะ
มันถึงจะรับได้
ใช
นะคะ ห่รือคุณเพื่อนช่างเองเวลาที่เข้าไปบริการคุณลูกค้าทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ อันดับแรก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรามาบอกข้อมูลว่าเออเนี่ยคุณไปซื้อบล็อกของ True tv มาติดตั้งได้กับจานทุกสีนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณเอาไปเสียบพอมันไม่มีสัญญาณคุณก็โวยวายตีโพยตีพายอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่คุณเพื่อนช่างจะต้องเข้าใจก่อนว่าทิศทางในการรับสัญญาณเนี่ยมันอยู่ดาวเทียมดวงไหนเพราะว่าดาวเทียมที่อยู่บนโคจรอยู่ตอนนี้มันมีหลายดวงนะคะและไม่ใช่เฉพาะแค่จานดาวเทียมของสีส้มเท่านั้นบางทีเนี่ยจานดาวเทียมของสีต่างๆก็เขาอาจจะไปรับจากดาวเทียมดวงอื่น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อาใช่
นะคะอย่างที่น้องการบอกจากดาวเทียมต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณจะต้องคุณเพื่อนช่างเองจะต้องถามลูกค้าบ้านนั้นว่าเออจานดาวเทียมที่เขาเคยใช้อยู่เนี่ยรับอะไรรับช่องต่างประเทศหรือเปล่าหรือว่ารับจากดาวเทียมอื่นๆไหมที่ไม่ใช่ไทยคมห้านะคะแต่เมื่อคุณซื้อบล็อกของ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
True TV ไปติดคุณจะต้องหันไปทิศเดียวดาวเทียมดวงเดียวไทยคมห้าเท่านั้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ นอกจากเรื่องของการรับสัญญาณของจานแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของหัวรับสัญญาณ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งจานเนี่ยมานานแล้วนะคะ
ค่ะ
เรื่องของหัวรับสัญญาณเนี่ยอาจจะชำรุดได้นะคะอาจจะเสียก็ได้
อืม
ซึ่งถ้าหัวรับสัญญาณเสียเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรับสัญญาณที่สะท้อนจากจานได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งสัญญาณเนี่ยไปที่กล่อง
ใช่
psi ทู tv ได้ ก็เลยทำให้กล่อง psi tv เนี่ยรับชมภาพเนี่ยไม่ได้นะคะ
อืม
หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือการปรับองศาของ แอล เอ็น บี นะคะ
ค่ะ
แอล เอ็น บี เนี่ยเขาจะมีโพรบด้วย ก็คือเสาอากาศนั่นแหละ
ค่ะ
เล็กๆเลยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดเราเปิดฝาตรงตรงก้นของ แอล เอ็น บี เขาจะมีฝาขาวๆเนี่ยอยู่นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเปิดมาแล้วก็จะมีเห็นโพรบว่าจะมีสองเขี้ยวนะคะ เขี้ยวหนึ่งจะเป็นแนวฮอ อีกเขี้ยวหนึ่งจะเป็นแนวเวอร์ เพื่อที่จะรองรับสัญญาณดาวเทียมทั้งสองแนวนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือแนวฮอและแนวเวอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราปรับเรื่องของโพรบเนี่ยไม่ตรงกับสัญญาณที่ส่งลงมาจากดาวเทียมนะคะ มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการรับชมภาพเหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดในกรณีที่จานเดิมเนี่ยเป็นจานของ True แล้วมีการติดตั้งรับช่องรายการของ True ซึ่งรายการนั้นเนี่ยค่ะจะเป็นเฉพาะแนวฮอนะคะ
อือฮึ
โอกาสที่มีการปรับไปที่แนวฮอแล้วแนวเวอร์รับไม่ได้เลยเนี่ยมีสูงนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งแหละที่จะทำให้เราเอากล่อง psi ทู tv ไปติดตั้งแล้วเนี่ยมันไม่มีสัญญาณ
สังเกตดีๆนะคะที่น้องการบอกก็คือว่านอกจากใบจานที่หันไปในทิศทางที่ถูกต้องดาวเทียมไทยคมห้าแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อีกจุดหนึ่งก็คือหัว แอล เอ็น บี หัว แอล เอ็น บี ที่น้องการบอกเนี่ยคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนนะ
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่มันยังสามารถรับสัญญาณได้
ค่ะ
แต่อันดับแรกให้คุณเช็คก่อนว่ามันสามารถรับได้อยู่ไหมมันเสียหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะในกรณีนี้คุณจะต้องเปลี่ยนแต่ถ้าโอเคมันยังใช้งานได้อยู่ตามปกติ
ค่ะ
สิ่งที่คุณจะต้องพิจารณาต่อมาก็คือว่าไอ้ตรงจุดที่เขาใช้รับสัญญาณเนี่ยมันตรงหรือเปล่า
อืม
มันได้ในจุดที่เรียกได้ว่าโฟกัสพอดีไหมกับสัญญาณที่ผ่านหน้าจานแล้วก็สะท้อนมาที่ แอล เอ็น บี
ใช่
ถ้า มันยังไม่ตรง มันก็จะไม่สามารถรับสัญญาณภาพได้ และที่สำคัญนะคะที่เราเคยบอกหรือว่าให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
โดยเฉพาะจานที่เป็นจานแดงของ True Vision เนี่ยแหละ
ค่ะ
นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย True Vision เขาจะส่งเป็นแนวฮออย่างเดียว อันนี้เข้าใจนะคะ
ค่ะ
ก็เขาก็จะติดตั้งแบบนั้น แล้วมันสามารถรับสัญญาณได้โป๊ะเชะเลยพอดีรับช่องของ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
True Vision ได้เต็มที่
อา
นะคะแต่พอณวันนี้เนี่ยของเรามีทั้งแนวฮอและแนวเวอร์
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเราอาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ
หมุนทิศมันนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้รับแนวเวอร์ได้ด้วย
ค่ะ ใช
คุณก็จะไม่พลาดทั้งการส่งในย่านฮอของ
่
True Vision และก็ย่านเวอร์ของที่เป็นระบบ เค ยู Band ไทยคม ห้า
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า วิธีการแก้ไขนะคะ อ่า ถ้า ถ้าหัวเสียเราก็เปลี่ยนหัวใหม่ แต่ถ้ากรณีที่ปรับองศาไม่ตรงนะคะ
ค่ะ
เราก็เปิดไปที่ช่อง psi Channel เลยนะคะ จากนั้นกดปุ่ม
ค่ะ
Info ไปทำการหมุน แอล เอ็น บี นะคะ ค่อยๆหมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูระดับค่าคุณภาพนะคะ คือให้สังเกตค่าคุณภาพของ อ่า ช่อง psi Channel ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแบบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วเนี่ย พอหมุนไปอีกแล้วมันลดลง แสดงว่าตำแหน่งนั้นน่ะคือเลย เลยจุดที่มันสูงสุดแล้ว เราก็กลับมาค่อยๆกลับมา
อืม
เพื่อให้ค่าคุณภาพมัน เอ่อ มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ไปทำการตรวจเช็คช่องอื่นๆ ที่เป็นแนวฮออย่างเช่นช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า ว่ายังคงมีภาพอยู่ไหม ถ้าหากว่ามีภาพอยู่นะคะ จากนั้นก็ทำการล็อก อ่า ตัวยึด แอล เอ็น บี ได้เลยนะคะ
อืม
ตำแหน่งนั้นก็คือ อ่า โอเคแล้ว จากนั้นก็จะสามารถรับชมช่องรายการได้ครบทั้งแนวฮอแล้วก็แนวเวอร์
อืม ค่ะ นอกจากหน้าจาน นอกจาก แอล เอ็น บี แล้วอีกจุดหนึ่งที่จะต้องพิจารณาเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของสายนำสัญญาณ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้จะต้องดูจุด จุดตรงไหนบ้างคะน้องกาย
เอ่อ ถ้าเรื่องของสายนำสัญญาณนะคะ เอ่อ เราไปที่ช่องอะไรก็ได้ แล้วเรากดปุ่ม Info
ค่ะ
แล้วสังเกตที่เขาจะมีระดับสัญญาณกับค่าคุณภาพนะคะระดับสัญญาณเนี่ยจะน้อยมากๆเลย
ค่ะ อืม
นะคะ ซึ่งปกติ เอ่อ ระดับสัญญาณเขาจะสวิงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
อยู่แล้วคือระ- ระดับสัญญาณก็คือช่องทางที่จะให้สัญญาณเนี่ย เอ่อ เดินทางจาก แอล เอ็น บี มายัง psi ทู tv หรือว่าเครื่องรับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ ระดับสัญญาณเนี่ยน้อย แสดงว่าช่องทางมัน มันต้องมีอุปสรรค <laughs> นะคะ อย่างเช่นสายชำรุดสายขาดเป็นต้นนะคะ
อือหือ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตรวจเช็คเรื่องของสาย
อือหือ
ค่ะ
วันนี้คุณเพื่อนช่างนะคะที่ไปติดตั้งหรือว่ารับงานเกี่ยวกับจาน psi ทู tv นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเช็คตาม step นี้ได้เลย
ค่ะ
อันดับแรกถ้าคุณติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยสัญญาณภาพไม่มานะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งใหม่ หรือว่าซื้อบล็อก True tv ไปเพื่อที่จะไปเสริมไปเปลี่ยนจากบล็อกเดิมที่มันอาจจะเสีย
ค่ะ
หรือว่าใช้งานไม่ได้อะไรเนี่ยนะสิ่งแรกที่คุณจะพิจารณาย้ำอีกทีก็คือ หนึ่ง หน้าจาน สอง แอล เอ็น บี สาม สายนำสัญญาณ และที่สำคัญที่เป็นหัวใจอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการ โอ ที เอ นะคะ จะต้องทำการอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้เขาด้วย ให้เป็นเวอร์ชั่นที่มันล่าสุดนะคะ และคุณก็จะไม่พลาดการรับชมช่องรายการต่างๆที่ส่งออกอากาศในบล็อกของ True TV ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีหลายๆคำถามที่น่าสนใจต่อกันในเบรกหน้านะคะ พักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ